ให้นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง Pepper Chacha นะคะ ก็วันนี้เนี่ยอยู่ outdoor นะคะ มีเสียงรถเยอะมากเพราะเราอยู่ข้างถนนนะคะ ไม่ใช่อะไรวันนี้นะคะชาชาเนี่ยจะมาเขาเรียกว่าอยู่ในกระแสละกันคือชาเป็นคนที่เล่น skateboard ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็ตั้งแต่ สิบ ขวบอะมี skateboard อันแรกเป็นของตัวเองแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตอนนี้ชามี สี่ อันนะคะ มี skateboard สอง อันนะคะ อันจิ๋วอันไม่จิ๋วนะคะ แล้วก็มี penny board อันนึงเอ่อล่าสุดมี Sunova นะคะเป็น surfskate ที่ตอนนี้ทุกคนเขาฮิตกันมากนะคะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากดูนะคะว่าชาชาและพี่เลโอนะคะ ขึ้น surfskate ครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไง เล่นได้หรือเปล่านะคะ ไปดูได้ที่ช่องชาชาเลโอเลยนะคะ เพราะว่าพี่นนท์นะคะจาก Sunova เขามาสอนถึงบ้านเลยนะคะ ก็ลองดูได้ วันนั้นเนี่ยชาชาเล่นแล้วชาก็ชอบ feel มันมาก คือก็ชอบมากกว่า skateboard ก็เลยคิดว่าอยากจะเอา skateboard ของชาเนี่ยมาแต่งนะคะ คือมา modify ให้กลายเป็น surfskate นะคะ วันนี้ก็เลยมาที่ร้าน ดี เอ็น เอ Skateboard Shop นะคะ เปลี่ยนกระดาษทรายมาเปลี่ยนเอ่อน็อตมาซื้อล้อใหม่นะคะ เพราะว่าบอร์ดชาเนี่ยมันตั้งแต่ชาสิบขวบอะก็ นานมากอะไม่ไม่บวกลบแล้วกันนะคะ ก็เลยจะเอามาทำใหม่เดี๋ยวอยู่หลังรถนะคะ นี่นะคะ ลูกรักคนแรกให้ดูก่อน เป็นรูปเด็กผู้ชายนะคะ ตาแดงไม่รู้แดงทำไมนะกำลังป้อนไอติมเด็กผู้หญิงซึ่งเด็กผู้หญิงนมใหญ่มาก ไม่รู้ทำไมถึงเลือกแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ สิบ ขวบแล้วทุกคน คือมันเก่ามากทุกคนคือทั้งล้อทั้งลูกยางลูกปืนทั้ง truck อะไรเงี้ยก็เลยวันนี้เนี่ยจะมา modify สนิมขึ้นอ่ะทุกคนอยู่มานานเป็นศตวรรษอ่ะคือเล่น skateboard ตั้งแต่ สิบ ขวบก็ตอนนั้นไม่มีใครเล่นเลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเล่นเป็นมัน Amazing มากอะตอนนี้ทุกคนเป็น Tony Hawk แห่งเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านเขาเลยดีกว่า มามานี่นะคะ เป็นแบบล้อ skateboard แล้วก็เป็น truck กระเท่มากอยากทำที่บ้านเลยอ่ะ เข้ามาเข้ามา โอเคนะทุกคนตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะ ก็มีเอ่อบอร์ดหลากหลายชนิดนะคะอันนี้คือบอร์ดที่เอามาทำ skateboard ก็คือเราสามารถเลือกลายได้นะคะ แต่ว่าชาเนี่ยไม่รู้ทำไมชาชอบบอร์ดอันเนี้ยแบบลายเนี้ยนะคะมันเป็นของ Blind นะคะ ก็รุ่นแบบเก่ามากนะคะ แต่ว่าชอบก็เลยคิดว่าจะเอาตัวนี้มาเปลี่ยนคือเหตุผลที่ชาต้องมาซื้อล้อมาแปะใหม่เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวชาเนี่ยจะเอาตัวนี้นะคะ ไปติดอะแดปเตอร์ของ Waterborne อะแดปเตอร์เนี่ยคือตัวที่จะแปลง skateboard ปกติให้กลายเป็น surfskate ได้นะคะ ก็เอ่อ skateboard ปกติใช่ไหม truck มันก็จะอยู่นิ่งๆใช่ไหมคะเอ่อเวลาเราเลี้ยวมันจะเลี้ยวได้วงกว้างๆมันก็จะไปเน้นไปแล้วเน้นไถไถไถแต่ surfskate ที่ทุกคนเห็นว่าแบบมีมีความแบบอย่างเงี้ยมันคือเราเป็นคนขับเคลื่อนเป็นการปั๊มนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่บอกอันนี้มันแข็งใช่ไหมเราต้องไปใส่อะแดปเตอร์เพื่อให้มันสามารถแบบเอียงซ้ายเอียงขวาได้ปั๊มได้นะคะ ก็จะกลายเป็น surfskate นะคะ ตัวนี้ก็มีเป็นคาเฟ่ด้วยเนาะ โอเคนะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะเลือกกระดาษทรายก่อนนะคะอันนี้คือแบบ plain ไม่มีลวดลายใด ๆนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ plain แล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนคือกระดาษทราย อุ้ยน่ารัก อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้ปวดท้องอะไรสักอย่าง นี่เป็นไฟ อันนี้ของ Grizzly อุ้ยนี่สวยชาชอบมัดย้อมอ่ะ อันนี้ก็จะเรียบๆนะคะ แต่ว่าชาคิดว่าชาชอบอันนี้ที่สุดแล้ว อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สวยไหม อันนี้สวยไหมดูเป็นชาไหมโอเคเอาอันนี้ เดี๋ยวจะให้พี่เขาเช็คสภาพก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบเก้า
เออ
ปีเหรอ
สิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ จะทำเป็น surf ใช่ไหมครับใส่
ค่ะ
adapter คือล้อ แต่ลูกปืนยังใช้ได้อยู่ล้อ
แล้วตัว truck ได้ไหมคะ
ทักได้อยู่ครับ
ไม่ผุพังใช่ไหมไม่หักใช่ไหมคะ
ไม่ครับเพราะว่าเวลาเราเล่น surf อ่ะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะใช้แผ่นอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ
มันจะนิ่มมันจะอะไรก็ได้ไม่ซีเรียสครับ
ล้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับล้อล้อก็เพิ่งมาเลยเพิ่งมาเลยครับ
ล้อไหน จริงเหรอมีมีอันไหนแนะนำบ้าง
ล้อเยลลี่
ล้อเยลลี่เหรอคะ
หน้าแคบ
ไม่ค่อยมีความรู้คือมันมันเป็นยังไงคะ มันต่างกันยังไงบ้าง
จะมีเป็นขนาดมีหน้าแคบหน้ากว้าง
ค่ะ
แล้วก็ค่าความแข็งด้วยครับ อยากไปไวๆหน่อยก็ใช้หน้าแคบสาย snap ก็ชอบใช้กันหน้าแคบๆใช่ครับใช่
แสดงคือเบรกแบบคึกอย่างนี้ ค่ะแล้วอันนู้น
แล้วก็มีเน้นไถ smooth การยึดเกาะก็นุ่มๆหน่อยหน้ากว้าง
ถ้าแค่มีสีอะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้จะเหลือตัวนี้เลยครับ มันจะมาสามสีแต่มันเหลือตัวนี้เลย
จริงเหรอมันสาวไปอ่ะ โอเคนะคะ นี่ก็คือล้อทั้งหมดก็คือ choice ของอาชาที่ชาเลือกได้นี่คือแบบหน้ากว้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วความช้ากับความเร็วมันต่างกันเยอะมากไหมคะ
บางครั้งก็อยู่ที่ลูกปืนด้วย ลูกปืนก็จะมีผลนะครับ
อ๋อ แล้วของอาชาเนี่ยมันจะเร็วหรือช้าคะ
จริงๆที่ลูกปืนที่ให้มาพวกเนี้ยฝาเหล็กอ่ะ
ค่ะ
จริงๆเราจะไม่ค่อยใช้กัน
อ้าว <laughs> ช่างเปลี่ยนไหมอะ
คือถ้าไหนใช้ได้ผมจะแนะนำให้ใช้ได้ไปก่อน ไม่ซีเรียสมากก็ยังใช้อยู่
ไม่ซีเรียสใช่ไหมคะ ได้อยู่
ใช่ครับได้อยู่ครับ
อันเนี้ยสองอันเนี้ยเข้ากัน
ไม่ก็เนี่ยเด่นๆเลยครับ เห็น
เอออันนั้นจะเด่น
เห็นตั้งแต่ปากซอยเลย
<laughs> สามอันเนี้ยเข้ากับบอร์ด เพราะบอร์ดอาชามีสีแบบแดง
ใช่
เวลาหงายมันจะสวยใช่ไหมคะก็คือแดงกับน้ำเงินเหลือง
ใช่ ใช่ครับเราจะ ใช่
แดงน้ำเงินเหลืองใช่ไหมแดงเข้าสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแดงเข้ากับ
น้ำเงินก็เข้า
แล้วเข้ากับมัดย้อมอันนี้ของชาไหมอะหรือว่าชมพูเข้าอะแต่ชมพูไม่เข้ากับบอร์ด
ใช่
แต่ว่าชมพูเข้ากับอันนี้ไม่ใช่ชาชอบมันนะ
ใช่ เรื่องมัดย้อมสีอื่นไหม
ไม่มี มีมัดย้อมสีอื่นไหมคะ
ไม่มีครับ มีลายมีก็มี
สาวมากเลยพี่
น่าจะหวานๆหน่อยน่า
ตอนนี้เผชิญปัญหาหนักค่ะ คือไม่รู้จะเลือกล้อสีอะไรดี ชมพูเข้ากับอันนี้ แต่ว่าไม่เข้ากับบอร์ด แดงเข้ากับบอร์ด แต่อันนี้ก็นิดนึงอ่ะ หรือก็คน ไม่รู้อ่ะมีว่าไงอ่ะ But I like pink มันแบบมันเด่นมากเลยอ่ะ ส่วนมากคนมีล้อสีอะไรกันคะ
เขา request กันมาก็เป็นสีชมพูครับ
อ้าวก็ซ้ำมาดิ
ทักชมพูก็เพิ่งมาใช่
นี่ดูดิ
แล้วก็มีครับ
สีดีมากของตีฟ
ใช่ อันนี้เป็นสีมุกชมพูมุกเพิ่งมาเหมือนกัน
อ๋ออันนี้สีมุกอันนี้สาวๆนิดนึง มีความแบบกากเพชรของ Flash แต่ว่า
ใช่ครับ
truck เราใช้ได้อยู่นะคะ เราจะเป็นสาย
ทักใช้ได้อยู่ใช่ครับ
มินิมอลแล้วก็ใช้ของที่ใช้ได้อะไรที่ใช้ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคค่ะ เลือก ไม่รู้ว่าหมี
เลือกเลย
คือมันคู่กันมันไม่สวยแต่มันต้องเลือกอันนึงไง
ใช่
พี่คิดว่าอันไหนจะออกมาสวยคะ
ให้เลือกนะครับ สีแดง
แดงเนาะ โอเคค่ะ
ใช่
แดงค่ะ ตกรอบค่ะ ในของร้านเขาเลยนะคะ มันจะไม่ได้ช้าแบบช้ามากใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับ นี่จะเป็นค่ากลางวงล้อ เจ็ดสิบ หน้ากว้าง ห้าสิบเอ็ด ค่าความแข็ง แปดสิบ เอ ที่มาตรฐานที่นิยมใช้กัน
อ๋อนี่ค่ะ
ได้ครับผม
เราจะเลือกได้ ช่วงนี้คนเอา skateboard มาแปลงเยอะไหมคะ
เยอะมากครับผม
มันเป็นยุคของ
ใช่
surfskate เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะกลายเป็นกีฬาประจำชาติแล้วครับ
จริงทุกคนเป็นโทนี่ฮอคค่ะตอนนี้ นี่นะคะทุกคนชาก็จะเปลี่ยนน็อตด้วยนะคะ เพราะว่าน็อตอันเก่าชามันคือสนิมเคลอะนะคะ มันไม่ได้นี่นะคะ ก็เลยจัดเป็นตัวนี้เฮ้ยมันเข้ากันมากทุกคนมีเขียวม่วง แล้วก็อะไรเนี่ยฟ้าใช่ไหมคะแล้วก็ทองมันเกิดมาเพื่อกันและกันจริง ๆ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังเอาเอาอะไรคะทำอะไรคะ
น็อตครับผม
<laughs> เอาน็อต
ใช่ครับใช่
ใส่น็อตใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนกระดาษทรายก่อน
ใช่ครับใช่ครับ เป็นกระดาษทรายก่อน
สมมุติว่ามามีจะเล่น skateboard มามีจะเลือกแผ่นไหน
ใช่ให้ชาถ่าย
ให้ชาทายเหรอมามีต้องใบ้หรือเปล่า
เอาเอาเอาล็อกเนี้ยล็อกเนี้ย
ล็อกนี้เหรอโอเค
อืม
let me try คือล็อกนี้มันแบบแมนแล้วโหดมากมันมีจะเลือกได้เหรอ เลือกไปแล้วเหรอ
อันนี้เลือกไปแล้ว
อันไหนดี นี่คือใครคะเขาไม่ใช่ดาราฮอลลีวูด
ดาราดารา
ใช่ดาราฮอลลีวูดครับ
ดาราฮอลลีวูด
งั้นมันมีเลือกอันนี้แหละ
เอ่อที่เล่นเป็นโจ๊กเกอร์สมัยก่อน
ไม่ใช่
อ๋
ยุคเก้าสิบเลย
ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
อ
เขาเสียไปแล้ว
หนึ่ง ได้อีกอัน
ใช่
maybe like a mushroom เห็ดใช่ไหมมีเห็ด
จะถ่ายหรือเปล่า
มันมีเลือกเห็ด มันมีเลือกเห็ดอันนี้
ผิด
อ่าอันไหน
ผิด ถ้าเกิดมีโอกาสได้เล่นนะจะ
มีโอกาสมีสิ เล่นเลย
no <laughs> จะเลือกอันนี้
<laughs> ทำไมอ่ะ so un you
คือชอบสีฟ้าแล้วก็ชอบความ
มามีแมนมาก
ชอบความ cool
ความ cool
เท่ไหมแล้วก็แบบสีน้อยดูเท่
มันแมนมากมามี
เหรอ
ไม่มีทางว่าจะเป็นมามีเลยมามีต้องเลือกดาราที่หล่อหรือไม่ก็ที่แบบแชมพู
เอาเหรอ
โอเคนะคะ เรามาเดินเล่นเดี๋ยวเราจะกลับไปดูนะคะว่า เออเหมือนน็อตพี่เขาจะไขไม่ออกมันเก่าเกินไปทุกคน อันนี้คืออะไรคะพี่
อันนั้นยังลบครับผม
ลบอะไรคะ ลบรอยเหรอคะ
เอ่อบนกระดาษทรายติดเทปอะครับเวลามันเลอะอย่างเงี้ยครับ
และนี่คืออะไรอะคะ
อันนั้นเอ่อ riser ครับเอ่อแผ่นรองพักให้สูงขึ้นครับ
ทำไมเราถึงอยากให้มันสูงขึ้นนะคะ
ต้องการให้เลี้ยวให้เยอะขึ้นโค้งให้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับน้ำ
อ๋อ นี่นะทุกคน อันนี้คือ bushing นะคะ พี่เขาบอกว่าเออง่ายๆก็คือโช้คนั่นเองนะคะ เป็นตัวรับน้ำหนัก สีสวยมาก bearing ลูกปืนคือตัว
ลูกปืน ใช่ ข้างในแล้วในล้อ
ไอ้กลมๆสีเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ลูกปืน New skateboard
นี่นะคะทุกคน new skateboard ด้านนี้ new ค่ะ ด้านนี้ old มากเลยค่ะ เก่ามาก คือแบบมันสอง feel เลยทุกคน คือโอเค ดีใจแล้วที่เลือกสีแดงเพราะมันดูเข้ากันมากนะคะ แล้วชาก็เลือกน็อตแบบจริงจังทุกคน คืออันนี้มันเป็นมัดย้อมใช่ไหม มันก็จะไล่สีใช่ไหมแล้วก็น็อตเขามีสีแบบนี้พอดีที่เมื่อกี้ชาโชว์ก็จะเป็นฟ้าม่วงนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเขียวแล้วก็แบบเป็นทองทองนะคะ มันก็จะแบบ rose gold ได้อยู่กับสีชมพูได้นะคะ และตอนนี้นะคะมันก็ยังเป็น skateboard อยู่นะคะแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะแดปเตอร์นะคะ
น็อตตัวนี้
ซึ่งที่นี่เขามีพอดีเลยนะคะของ Waterborne นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้พี่เขาเปลี่ยนเลยนะคะ เออพี่เขาต้องเซ็งแน่เพราะพี่เขาเพิ่งขันทุกอย่างพร้อมเล่นไปนะคะ นี่นะคะทุกคน
ต้องใช้ใช้ไป
Waterborne Skateboard นะคะ เป็นอะแดปเตอร์นะคะ ข้างในนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ด้วย Surf Adapter แล้วก็นี่เป็นสติกเกอร์ Waterborne นะคะ
มันต้องไม่เอาน็อตร้านก่อสร้างแล้วเนี่ย
มี สองอัน แล้วก็นี่เลยอันนี้คือตัวอะแดปเตอร์นะ
สามสิบแปดเอาอยู่ตัวนี้จะอมเยอะเออ
นี่ชาเคยเห็นเขาแบบมีสอนการใส่แต่ว่าชาให้พี่เขาใส่ดีกว่านะคะ
ก็เล่นได้อยู่โอเคอยู่
นี่ Waterborne นะคะ เยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะชาชาเสียทรัพย์ไป สี่ร้อยเก้าสิบ อ๋อ กระดาษทราย สองร้อยห้าสิบ คือน็อต พันสองร้อย คือ wheel นะคะ ก็คือเออตัวล้อนะคะ แล้วก็ สี่พัน กว่าบาทนะคะ Waterborne นะคะ Surf Adapter ก็คือพี่เขาติดให้เลยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถกลับมาหาพี่เขาได้เลยนะคะ โอ้ยหนักจังเลยอ่ะ นี้เมื่อกี้รีวิวไปแล้วนะคะ พี่เขาบอกให้ลองยืนไม่กล้ายืนเลยอ่ะ มีหมวกให้ยืมไหมคะ เผื่อหัวแตก สีชมพูคือ nose นะคะ ก็คือด้านหน้า tail ก็คือหางก็คือด้านหลังนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาเป็นว่ายังไม่ลองแล้วกันนะคะ เสียวเพราะว่านั่นแหละมันเสียวนะคะ ก็จบนะคะคลิปนี้ชาก็พามาแปลงโฉมนะคะ baby ของชาที่อายุเอ่ออายุเท่าไหร่อะอายุ สิบเก้า ปีนะคะ มาเป็น surfskate ในวันนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็โอเคนะ happy มากเลยเพราะว่าชาชอบอันนี้มากมันดูแบบมันดูเป็นชาชาชอบมัดย้อมนะคะ แล้วก็ข้างหลังพี่เขาก็ติดให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญคือแบบความเก๋นะคะ คือน็อตมันแบบ มันดีมากนะคะ สีมันได้มากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือร้าน ดี เอ็น เอ Skate Shop นะคะ ก็สามารถแวะมาได้ คือจริงๆเขามีเป็นคาเฟ่นะ มานั่งแบบกินน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยแบบเลือกบอร์ดใช่ไหมแล้วก็เลือกนู่นเลือกนี่ custom skate เองก็แบบนั่งรอได้เลยนะคะ พี่เขาก็ทำให้เลยนะคะ เป็นแบบ station มาดูเลย เป็น station อยู่ตรงนู้นนะคะ นี่พี่ด้านนะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปที่ชาชากับพี่เลโอเนี่ยเล่น surfskate ครั้งแรกในชีวิตก็ไปดูได้ที่ช่องชาชาเลโอนะคะ เดี๋ยวไว้จะพานี้มาเล่นให้ดูนะคะ สวยมากเลยอ๋อที่นี่นะคะเขาเปิดเที่ยงถึงสามทุ่มนะคะ ทุกวันเลยก็อันนี้ที่ชามาเป็นสาขาที่พระรามสี่นะคะ ก็กว้างขวางดีมาก เดี๋ยวมามีนะคะ ช่อง Apple Pie นะคะ ก็มีความสนใจนะอยากจะมาทำคอนเทนต์มามีจะเลือก skateboard แล้วมีจะเล่น skateboard นะทุกคนไม่รู้มามีจะเล่นได้ไหมนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นทุกคนก็จะได้ดูนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย So nice, so nice.